อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ก็เลยทำการโน้มไว้แบบนี้แล้วก็จะทำการริดใบนะครับ
อย่างเงี้ยผม
ก็จะเอาออกครับ นะครับ ใบที่มันเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นใบไม้ผมก็เลยคิดว่าเป็นใบไม้ครับ
กิ่งไม้ที่หล่น
ใบไม้แห้งเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นอะไรไหมครับ
เนี่ยครับเนี่ย
ผมก็คิดว่าใบผักหวานนี่แหละมันแห้งครับท่านผู้ชม ผมก็เลยมาจับดูมันน่าอัศจรรย์มากท่านผู้ชมธรรมชาติ
ชัดๆแล้ว
ช่างแบบ ปั้นแต่งเสียเหลือเกิน แต่อันนี้เมื่อเช้านี้ผมจับไปแล้ว
นะครับผมก็
มันนิ่มๆเดี๋ยวผมจะจับให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยโอ้ย <laughs> มีเสียง <laughs> มันดิ้นมันดิ้นด้วยท่านผู้ชม ผมตกใจหมดเลย <laughs> มันดิ้นด้วยมันดิ้นด้วยนะครับมีสายดำๆนะครับคล้องอยู่เพื่อกันว่ามันหลุดกันมันร่วงนะครับ
ส่วนหัวดู
มันคงสร้างด้วยตัวของมันเองนะครับ ที่เป็นสีดำๆนะท่านผู้ชมเนี่ยคือตัวที่ผูกติดไว้กับก้านผักหวานเลย
สีดำๆดูนะ
นะท่านผู้ชม อันนี้ก็โอ้โหสุดอัศจรรย์มากๆเลยผมสวัสดีครับ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงพอเพียงครับ ตอนนี้พ่อพงก็อยู่ที่หลังบ้านของพ่อพงนะครับ อยู่สวนผักหวานครับ บริเวณด้านหลังบ้านของพ่อพงนี่ก็จะเป็นป่าผักหวานป่านะครับท่านผู้ชม เรามาดูนะครับว่าพ่อพงมาเจออะไรที่สวนผักหวานป่านะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ต้นผักหวานนะครับนี่ พอดีว่าวันนี้ พ่อพงก็ตื่นเช้ามา ก็กะว่าจะมาลิดใบผักหวานป่านะครับ ก็รู้สึกว่าอยากจะกินยอดผักหวานป่านะครับ อยากจะกินแกงผักหวาน ก็เลยว่าจะมาริดใบผักหวานป่าเพื่อจะให้มันแตกยอดใหม่ ก็ได้ลากสายยางมานะครับ เพื่อ จะรดน้ำด้วยนะครับ เวลาเราริดใบเสร็จปุ๊บ เราก็จะรดน้ำนะครับ เพื่อว่าเร่งให้ผักหวานป่าแตกยอดนะครับ พอดีว่าเมื่อเช้านี้ผมมาแล้วผมก็มาสำรวจต้นนี้ก่อน เพราะต้นนี้ผมจะโน้มต้นไว้เห็นไหมครับท่านผู้ชม ผมจะทำต้นนี้ก่อน ผมโน้มไว้เพื่อว่าจะให้มันแตกกิ่ง นะครับ แตกกิ่งแล้วก็เวลาเราลิดใบมันก็จะออกยอด ให้เรากินเยอะๆนะครับ ถ้าเราโน้มมันก็จะได้รับแสงแดดแล้ว การถอดยอดเนี่ยก็จะออกมาเยอะนะครับ ผมก็เลยทำการโน้มไว้แบบนี้แล้วก็จะทำการริดใบนะครับ เมื่อเช้านี้ผมก็ เดินตรงมาที่ต้นนี้เลย อันดับแรกนี่ก็คือมาสำรวจใบนะครับ ที่อย่างเงี้ยผมก็จะเอาออกครับ นะครับ ใบที่มันเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นใบไม้ที่หล่นร่วงมาเกาะครับ คราวนี้ผมก็เลยมาจับ มาถึงกิ่งนี้ท่านผู้ชม <laughs> มาถึงกิ่งนี้ผมก็เลยคิดว่าเป็นใบไม้ครับใบไม้แห้งเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นอะไรไหมครับเนี่ย ผมก็เลยมาจับนะครับแล้วมันนิ่มผมตกใจเลยนะครับเมื่อเช้า มันนิ่มครับเนี่ยมันเหมือนใบไม้แห้งผมก็คิดว่า เนี่ยครับผมก็คิดว่าใบผักหวานนี่แหละมันแห้งครับท่านผู้ชมผมก็เลยมาจับพอจับแล้วเนี่ยมันนิ่มผมก็รีบ ดึงมือออกเลยนะครับตกใจ เมื่อเช้านี้ก็ เลย ไม่ได้ทำท่านผู้ชมว่าจะลิดใบนี่แหละก็เลยไม่ได้ลิดเลยนะครับเพราะว่า <laughs> ตกใจอันนี้แหละครับก็เลยว่าเอ๊ะ มันคืออะไรครับผมก็เลยมาดูอยู่ครับมาดูอยู่ว่ามันคืออะไรท่านผู้ชมพอผมมาดูชัดๆแล้วดูมันน่าอัศจรรย์มากท่านผู้ชมธรรมชาติช่างแบบ ปั้นแต่งเสียเหลือเกินนะครับผมก็เลยว่า ยังไม่ลิดใบดีกว่านะครับ รอไว้ถ่ายคลิปนะครับก็จะได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับว่า อันนี้มันคืออะไรนะครับแต่ใน ใจผมคิดอยู่ว่าอันนี้มันก็คือน่าจะเป็นหนอนที่จะออกมาเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ๆอะครับ ซึ่งบริเวณหลังบ้านผมเนี่ยผมก็เห็นผีเสื้อตัวใหญ่ๆอยู่นะครับที่เป็น แบบลายสวยงามมากๆท่านผู้ชมตัวใหญ่เลยอันเนี้ยก็น่าจะ เป็น เหมือนกับว่ามัน เป็นหนอนนะครับเป็นหนอนแล้วคราวนี้ก่อนที่มันจะออกมาเป็นผีเสื้อมันก็ต้องมาเข้าฝักเหมือนตัวไหม ก่อนอย่างเงี้ย นะครับน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ดู มันเหมือนใบไม้ที่แบบว่า มันแห้งมากครับเหมือนใบไม้แห้งอะครับเหมือนใบไม้ที่โดนกัดมาแล้วมันแห้ง นะครับแต่ผมจับดูแล้วมันจะนิ่มๆนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะ เป็น พิษหรือเปล่าหรือว่ามันจะส่งผลต่อ อะไรเราหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เพราะว่าสมัยเด็กๆเนี่ย พ่อแม่ถ้าเห็นแบบเนี้ยเขาบอกว่าอย่าไปจับนะมันจะเป็น ถ้ำ ถ้ำนี่ก็คือหมายความว่าเราไปจับแล้วนิ้วมือเราเนี่ยมันจะ เป็นน้ำหนองอยู่ข้างในอะไรเงี้ยครับคำโบราณเขาบอกว่ามันจะเป็นถ้ำนะครับเหมือนกับว่ามีอะไรไปปักข้างในแล้ว มันก็จะทำให้ นิ้วมือเราเนะ่ะเป็นน้ำหนองอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นถ้ำ <laughs> สมัยเป็นเด็กไม่ให้จับห้ามจับอย่างนี้ครับแต่อันนี้เมื่อเช้านี้ผมจับไปแล้ว มันนิ่มๆเดี๋ยวผมจะจับให้ดูอีกทีนึง เนี่ยโอ้ย <laughs> มีเสียง <laughs> มันดิ้นมันดิ้นด้วยท่านผู้ชมดู ผมตกใจหมดเลย มันดิ้นด้วย มันดิ้นด้วยดู มันมีชีวิตนะครับ มันมีชีวิต มีเสียงด้วยเมื่อสักครู่นะ ผมตกใจเลย โอ้ มันดิ้นด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูลักษณะนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนหัวนะครับ มีสายดำๆนะครับคล้องอยู่เพื่อกันว่ามันหลุดกันมันร่วงนะครับ มันคงสร้างด้วยตัวของมันเองนะครับ ที่เป็นสีดำๆนะท่านผู้ชมดูนะ นั่นนะที่เป็นสีดำๆเนี่ยครับเนี่ย มันเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นสองเส้นร้อยคล้องคอเลย ดูนะ เนี่ยครับ ร้อยคล้องไว้เลยนะครับคล้องมาข้างใต้เนี่ยครับเนี่ยเหมือนเนี่ยนะ ใต้ท้องอะครับ ให้ดูนะ เนี่ยครับใต้ท้องอะครับ มันคล้องไว้ครับ มันคล้องไว้ นี่ ส่วนด้านท้ายเห็นไหม ตรงก้นนะครับ มันก็จะ เหมือนยึดไว้อะครับยึดตรงก้นไว้ตรงดำๆสีดำๆเนี่ยคือตัวที่ผูกติดไว้กับก้านผักหวานเลย นะท่านผู้ชม อันนี้ก็โอ้โหสุดอัศจรรย์มากๆเลยผมเห็นแล้วผม ก็ไม่เคยเห็นนะครับ แบบนี้นะครับถ้าเราเห็นส่วนใหญ่แล้วก็ดูตามสารคดีอย่างเงี้ยนะครับ ดูตามสารคดีแต่ว่าตามสารคดีเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวแบบอย่างเงี้ยให้เราเห็นอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นใบไม้แห้งนะครับคือเหมือนกับว่ามีหนอนมีอะไรมากัดใบไม้แล้วใบไม้มันขาดแล้วมันก็แห้งแล้วมันก็เลยมาเกาะอยู่ตาม เนี่ยต้นผักหวานเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ท่านผู้ชม มันคือสิ่งมีชีวิต ชนิดหนึ่งนะครับเวลาเราจับเนี่ยมันดิ้นด้วยครับ มันดิ้นแล้วก็มีเสียงร้องด้วยท่านผู้ชม สวยงามนะครับท่านผู้ชมถ้าดูดีๆแล้วมันเป็นศิลปะ สวยงามมากๆนะ ดู นี่ด้านหลังนะเรามองจากด้านหลังนะครับอันนี้ มองด้านหลังนี่มีลายสวยมากเลยท่านผู้ชม นี่เห็นไหม ดูด้านหลังเนี่ยสวยมากครับ มีเชือกคล้องผูกไว้อย่างดีเลย นี่มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมจะคอยมาแอบส่องดูเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อยู่ต้นผักหวานป่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็ค่อยมาลิดใบนะครับก็เปลี่ยนเป็นต้นใหม่ต้นนี้ผมจะไม่ลิดเนี่ยมันก็เหมือนอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเป็นใบไม้ตายแบบนี้ผมก็เลยเอามือมาจับอย่างเงี้ยพอจับแล้วมันนิ่มๆเมื่อเช้าเนี่ย ก็เลย ตกใจ <laughs> นิดหน่อยครับไม่นิดหน่อยละตกใจเยอะเลยอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ตกใจอย่างมากเลยเพราะว่าเมื่อเช้าผมจับมันแค่นิ่มๆมันไม่ได้ร้องแล้วก็มันไม่ดิ้นเหมือนเมื่อสักครู่นี้ ผมจับมันร้องแล้วก็ดิ้นด้วยครับ นี่ครับคือป่าผักหวาน หลังบ้านของ พ่อพงพอเพียงนะครับ นี่คือสวนผักหวานนะครับ มีผักหวานหลายต้นครับ นี่ครับ พี่เลี้ยงก็ลิ้นจี่นะครับ นี่ลิ้นจี่เป็นพี่เลี้ยงนี่ครับ ต้นนี้แหละ ที่มีสิ่งมีชีวิตมาอาศัยอยู่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่ามันจะออกมาเป็นตัวอะไร ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ